สวัสดีค่ะวิวเอพักภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะประจำวันพุทธที่17มกราคม2567ตามเวลาประเทศไทยซึ่งวันนี้มีดิฉันนีตที่การกำลังวันร่วมด้วยคุณรัตพลอ,อสนิทร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะยุโรปใส่ชื่อผู้นาฮามาสในบัญชีดําผู้ก่อการร้ายจีนเตือนฟิลิปปินส์อย่าเล่นกับไฟหลังยินดีประธานาธิบดีไต้หวันคนใหม่ ทรัมป์คว้าชชยเลือกตั้งขั้นต้นรัฐไอโอวากำความได้เปรียบสู่สนามต่อไปเกาหลีเหนือนลั่นล้มแผนรวมชาติกับเกาหลีใต้และประกาศเป็นศัตรูถาวรระทึกเครื่องบินโครนแอร์เฉียวชนคาเทศแปซิฟิกที่ญี่ปุ่น ส่วนเสริมข่าววันนี้สัมภาษณ์ชาวรัฐไอโอวาสะท้อนมุมมองผู้ใช้สิทธิ์อเมริกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีและส่งท้ายกันด้วยสูงวัยอย่างสตรองเมื่ออนามัยโลกเตือนคนกเกษียณใช้ชีวิตถูกสุขลักษณะจะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสตรงจาก VOA เอสดจักรุงพอวชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสนะคะคุณรัตพลครับคุณผู้ชมครับสหภาพยุโรปหรือวูนะครับเปิดเผยในวันอังคารว่าได้ใส่ชื่อยายาซินวาผู้นํากลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาไว้ในบัญชีดํารายชื่อผู้ก่อการร้ายหลังจากเหตุการณ์กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่7ตุลาคม การตัดสินใจล่าสุดของ EU นั้นจะมีผลให้ซินวาถูกมาตรการลงโทษจากสหภาพยุโรปรวมถึงอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของเขาในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป27ประเทศและห้ามพลเมืองยุโรปทำธุรกรรมกับชายผู้นี้นะครับก่อนหน้านี้กลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์สามารถถูกสหภาพยุโรประบุชื่อไว้เป็นองค์กรก่อการร้ายแล้วเช่นกันอิสราเอลนะครับ ซึ่งมีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่ออิสราเอลแคทส์ได้แสดงความยินดีต่อท่าทีล่าสุดของยูโดยระบุว่าเป็นผลมาจากความพยายามทางการทูตเพื่อตัดขาดทรัพยากรต่างๆของฮามาสเพื่อทำให้กลุ่มนี้เป็นองค์กรผิดกฎหมายและตัดการสนับสนุนของพวกเขาบอกด้วยนะครับว่าเราจะเดินหน้ากำจัดรากเหง้าของความชั่วร้ายต่อไปทั้งในกาซาและที่ไหนก็ตามที่พวกเขาโผล่หัวออกมา ั้งนี้ไม่มีใครได้พบเห็นยาย้าซินวามาตั้งแต่วันที่7ตุลาคมหลังการโจมตีใส่อิสราเอลซึ่งทางกองทัพอิสราเอลประกาศว่าซินวานั้นคือศพเดินได้เมื่อปี2015สารัฐใส่ชื่อชายผู้นี้ไว้ในบัญชีรายชื่อผู้ก่อการร้ายข้ามชาติที่สารัฐต้องการตัวมากที่สุดเช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดดีอิฟผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธฮามาสซึ่งเชื่อว่าเป็นอีกผู้หนึ่ง ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่7ตุลาคมครับคุณอิทธิการค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะกาตาร์และฝรั่งเศสก็บรรลุข้อตกลงกับอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในการจด จะส่งความช่วยเหลือด้านการแพทย์อย่างเร่งด่วนให้กับตัวประกันอิสราเอล45ชีวิตในกาซาเพื่อแลกกับการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและด้านการแพทย์ให้แก่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่นะคะตามรายง,งานของรอยเตอร์ทั้งกาตาและฝรั่งเศสระบ,บุว่าความช่วยเหลือดังกล่าวนั้นจะมุ่งหน้าออกจากกาตาไปยังอียิปต์ในวันพุธก่อนจะส่งไปยังกาซาผ่านด่านราฟาด่านสหรัฐระบ,บุว่ามีความหวังค่ะที่การหาหรือที่มีกาตาเป็นตัวกลางในการเจรจานั้นอาจนําไปสู่การปล่อยตัวประกันจากฝั่งของฮัม เพื่อแลกกับการหยุดยิงรอบใหม่นะคะโดยขณะนี้ยังมีตัวประกันมากกว่า100คนที่ได้รับการปล่อยตัวภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่ก็ยังมีตัวประกันร,ราว132คนค่ะที่เชื่อว่าอยู่ในการควบคุมโดยกลุ่มฮามาสในกาซาค่ะคุณรัตพลครับอีกด้านหนึ่งนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนให้คำมั่นกับประธานาธิบดีของยูเครนวโลดิเมียนสกี้ ถึงการสนับสนุนยูเครนอย่างไม่ย่อหย่อนและยืนยันที่จะมุ่งมั่นทำงานกับคณะของประธานาธิบ,จจบ,บดีโจไบเดนแห่งสหรัฐในการเดินหน้าส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนนะครับท่าทีของรัฐมนตรีบลิงเคนมีขึ้นระหว่างการหารือนอกรอบ กับที่ประชุม World Economic Forum นะครับที่ดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันอังคารโดยที่รัฐมนตรีบลงเคนนั้นแสดงการสนับสนุนรัฐบาลกรุงเคียฟและประธานาธิบดีวโอรโลโดมเมเยนสกี้ที่การประชุมนี้นะครับในช่วงเวลาที่ยูเครนกำลังเผชิญกับการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานและพลเรือนจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องฝ่ายผู้นำของยูเครนกล่าวขอบคุณสหรัฐนะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับ การสนับสนุนจากสหรัฐร,รวมถึงการส่งระบบป้องกันทางอากาศที่เป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือกองทัพยูเครนปกป้องตนเองจากการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธจากรัสเซียครับที่ผ่านมานะครับผู้นำและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนได้ขอความช่วยเหลือด้านทหารจากสหรัฐและพันธมิตรยุโรปในระหว่างที่งบช่วยเหลือรอบใหม่แก่ยูเครนของสหรัฐนั้น ตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ครับค่คาขยับไปที่เอเชียนะคะเพราะว่าทางจีนนั้นเรียกตัวเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจําประเทศจีนเข้าพบในวันอังคารค่ะเพื่อ,อยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการจากกรณีที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ฟอร์ดินามาโกสจูเนียนั้นมีข้อความแสดงความยินดีต่อประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันนะคะโดยประธานาธิบดีมาโกสจูเนียได้โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ X แสดงความยินดีต่อไลชิงเตอ๋อผู้สมัครจากพรรคดีพีพีของไต้หวัน ซึ่งได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อวันเสาร์และเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันค่ะโดยได้ระบ,บุว่าฟิลิปปินสมุ่งหวังที่จะได้ทำงานร่วมกันที่ผ่านมาพัก DPP สนับสนุนสถานะการปกครองตนเองอย่างอิสระของไต้หวันและต่อต้านการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนเหนือเกาะแห่งนี้นะคะ ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเหมาหนิงได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันอังคารว่าข้อความของประธานาธิบดีมาโกสจูเนียถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงต่อคำมั่นของฟิลิปปินส์ว่าด้วยหลักการจีนเดียวและเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนยังเตือนฟิลิปปินส์นะคะว่าอย่าเล่นกับไฟในประเด็นไต้หวันและหยุดการส่งสัญญ,ญาณผิดๆต่อกองกำลังอิสระแบ่งแยกดินแดนบนเกาะไต้หวันนะคะ และยังบอกให้ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียนั้นอ่านหนังสือเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เข้าใจถึงประเด็นนี้อย่างถ่องแท้และสามารถนําไปสู่ข้อสรุปอย่างถูกต้องได้ค่ะทางนี้ไต้หวันเริ่มการปกครองตนเองหลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองของจีนเมื่อปี1949แต่จีนยังคงยืนยันว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนและจะใช้ทุกแนวทางที่มีเพื่อสามารถครอบครองเกาะไต้หวันได้อีกครั้ง ซึ่งรวมถึงการใช้กำลังด้วยค่ะคุณรัฐพลครับขยับมาที่เรื่องราวของเกาหลีนะครับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนะครับคิมจองอึนก็ขอให้สภาแก้รัฐธรรมนูญน,นะครับโดยต้องการให้เกาหลีใต้นั้นเป็นศัตรูยอย่างถาวรและต้องการที่จะสั่งทำลายสัญ,ญลักษณ์การรวมชาติทั้งหมดโดยสภารับลูกและยุบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการรวมชาติของสองเกาหลีด้วยนะครับสนักข่าวของ เกาหลีเหนือ KCNA นะครับรายงานว่าผู้นำคิมกล่าวกับสมัช,ชาิาประชาชนสูงสุดซึ่งถือเป็นสภาตรายางของประเทศในวันจันทร์ให้แก้รัฐธรรมนูญสูงสุดของประเทศด้วยการอธิบายเกาหลีใต้ว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งและเป็นศัตรูโดยพื้นฐานอย่างถาวรไม่แปรเปลี่ยนนะครับ ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือยังแนะนำว่ารัฐธรรมนูญควรเขียนแผนในการยึดครองกำราบและทวงคืนเกาหลีใต้ในกรณีที่สงครามระหว่างสองเกาหลีปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งคิมระบุว่าเกาหลีเหนือไม่ได้มีเจตนาที่จะเริ่มสงครามแต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงการสู้รบเช่นกัน ในวันอังคารรัฐสภาประกาศว่าจะยุบองค์กรรัฐสองหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องการรวมชาติและความร่วมมือทางเศรษฐกิจซึ่งรวมถึงหน่วยงานที่สนับสนุนให้ชาวเกาหลีใต้มาเย,ยือนรีสอร์ทที่เขาคุมกังอันเป็นสถานที่ที่สองประเทศนั้นร่วมพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ <S <S นอกจากนั้นคนธิการ <S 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 ผู้นำคิมยังสั่งให้ทำลายทุกสัญ,ญลักษณ์ที่สื่อถึงการรวมชาติเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้และรวมถึง อนุสรสถานการรวมประเทศในกรุงเปียงยางซึ่งใครเป็นผู้ริเริ่มใช่ไหมคุณพ่อของคิมจองอึนนั่นเองนะครับซึ่งก็คือคิมจองอิลตอนนี้ในะลูกชายบอกว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นอุจจาตาครับู่นยุคซอป,ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ตอบโต้ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารว่าท่าทีของคิมจองอึนคือการต่อต้านชาติและต่อต้านประวัติศาสตร์และหากเกาหลีเหนือโจมตีเกาหลีใต้ ผู้ที่โจมตีจะถูกลงทันอย่างหนักนะครับโดยบอกว่าจะหนักกว่าหลายเท่าด้วย้าสมุรเกาหลีถูกแบ่งเป็นเกาหลีเหนือและใต้หลังสิ้นสุดการยึดครองของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เมื่อปี2945โดยสงครามระหว่าง2เกาหลีเริ่มต้นปี1950จบลง3ปีให้หลังด้วยสัญญาสงบศึกแต่ก็ไม่ได้มีการตกลงว่าสิ้นสุดสงครามอย่างเป็นทางการนะครับความสัมพันธ์ของสองชาติ ได้ย่ำแย่ลงไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากเกาหลีเหนือ ทดสอบยิงขีปนาวุธมากขึ้นและประกาศว่าจะขยายคลังอาวุธนิวเคลียร์ของตนครับค่ะขยับกลับมาที่การเลือกตั้งสหรัฐกันบ้างนะคะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโจนัลด์ทรัมป์ก็คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคสัสที่รัฐไอโอวานะคะเมื่อค่าคืนวันจันทร์ซึ่งเป็นสนามเลือกตั้งแรกของพรรครีพับลิกันในการสรรหาผู้แทนพักเพื่อลงชิงชัยในตาแหน่งประธานาธิบดีเพื่อจะฟาดฟันกับโจไบเดนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะทรัมป์ได้รับคะแนนเสียงที่รัฐไอโอวาเกินกึ่งหนึ่ง ก็คือ51%ส่วนคู่แข่งอีก2คนคือผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอนเดซันติสตามมาในอันดับ2นะคะที่21%และอดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนานิกิเฮลลี่ได้ไป19%ขณะเดียวกันวิเวกบรามาชวามีผู้สมัครที่มีคะแนนตามมาเป็นอันดับ4ได้ไป7.7%ที่ไอโอวานะคะเขาตัดสินใจถอนตัวจากการลงแข่งและประกาศสนับสนุนทรัมป์เป็นตัวแทนพรรคปิพลิกกันนะคะคุณรัตพลหลังทราบผลการเลือกตั้งค่ะทรัมป์กล่าวกับผู้สนับสนุนของเขาที่รัฐไอโอวาถึง ชัยชนะครั้งนี้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อแล้วก็บอกได้ว่าผู้คนต่างบอกว่าหากชัยชนะที่นี่ได้ถึง12ก็ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้แต่เราชนะมากกว่า2เท่าของตัวเลขนั้นนะคะ ใช้ชนะที่รัฐไอโอวาจะทําให้โดนัลด์ทรัมป์ได้จํานวนผู้แทนของพรรครีพับลิกันไป20คนคะ่ะขณะที่เดอะซันติสและเฮลี่นั้นได้ผู้แทนไป8และ7คนตามลําดับโดยผู้ที่ได้เป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในการลงชิงชัยในตําแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นจะต้องได้จํานวนผู้แทนทั้งหมดอย่างน้อย1,215คนต่อจากไอโอวาคะบรรดาผู้สมัครของพรรครีพับลิกันก็จะมุ่งความสนใจไปที่นิวแฮมเชอร์ค่ะที่จะมีการเลือกตั้งขั้นต้นในสัปดาห์หน้าตามด้วยเซาท์แคโรไลนาในช่วงปลายเดือนก คุมพาพันธ์ค่ะคุณรัตตพลคะครับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่อยากจะมาขยายกันต่อนะ,ะเพราะว่าอย่างที่คุณอธิการเล่าไปสืบเลือกตั้งที่ไอโอวาเนี่ยเป็นการเปิดฉากกระบวนการการเลือกตั้งภายในพรรครีพับเิการเพื่อจะคัดตัวแทนของตนไปแข่งช่วงปลายปีเป็นประธานาธิบดีกับตัวแทนของเดมโมแครตนะฮะรีแคปผลการเลือกตั้งนะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย คนเดียวเนได้เกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่เป็นชาวรีพับริกันที่ไปลงคะแนนเสียงแบบคอคัสนะครับตามมาด้วยรอนเด s a n ซันนะครับเป็นพวการรัสฟริดาแล้วก็นิก้เฮลลี่ส่วนอันดับ4เป็นนักธุรกิจนะครับคคุณรามาชวามีนะครับได้ไปไม่ถึง10%นตะต่อมาก็คือถอนตัวจากการเลือกตั้งแล้วก็กล่าวสนับสนุนโดนัลด์ทรัมนะคร เรื่องนี้ครับผู้ชมผู้สื่อข่าว VOA ก็ได้ไปทำข่าวภาคสนามในรัฐไอโอวาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเราก็ได้ไปสัมภาษณ์ชาว e p พ b บิกันที่ไปลงคะแนนแบบคอร์คัสคนเหล่านี้เนี่ยได้สะท้อนมุมมองเรื่องการเมืองของพวกเขาที่หลากหลายนะครับที่สำคัญฮนะอากาศที่หนาวเย็นนะดูภาพ hmm. หายใจออกมาเนี่ยเป็นไอเลยนะครับ <c oughs> ไม่สามารถทำให้คนเหล่านี้เนี่ยย่อท้อนในการออกมาลงคะแนนเสียงนะครับอย่างเช่นคุณสกาโมนะครับ ก็เดินทางมาใช้สิทธิ์ครั้งนี้นะครับมาฟังเสียงของเธอกันสักนิดหนึ่งครับครบคุณมอบอกว่าเธอนะั้นรู้สึกตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเธอนะครับเธอนั้นมีพื้นเพมาจากประเทศสาธารณรัฐเช็กคุณผู้ชมและต่อมาเนี่ยมาอยู่ที่เมืองอินเดียนโนล่าของรัฐไอโอวานี่เอง แล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ที่ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะครับเธอบอกนะครับว่าฉันชอบนโยบายของเขามากๆช่วงรัฐบาลของทรัมป์ทุกอย่างมันดีมากไม่มีสงครามเศรษฐกิจดีเยี่ยมและไม่มีการ เปิดพรมแดนที่ทำให้เธอกังวลครับคการพัเสียงของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็นำมาซึ่งความนิยมและผลของคะแนนของเขาก็เป็นที่แจ้งประจักษ์นะครับว่าชนะเหนือคู่แข่งในระดับที่สูงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวผู้ชม อีกคนหนึ่งนะครับเจนกูดชาวไอโอวาจากเมืองแอนคนนีนะครับบอกว่าเห็นว่ามีคนออกมาใช้สิทธิ์มากเลยทีเดียวนะและบอกว่ามีคนจำนวนหนึ่ง <Come together. S 1> ที่ตั้งใจจะมาโหวตอย่างเต็มที่แม้ว่าจะพบว่ามีผู้สูงอายุบางท่านนั้นเลือกที่จะไม่ออกมาใช้สิทธิ์เพราะว่าถนนลื่นคุณผู้ชม hmm. จากการที่หิมะและน้ำแข็งนั้นตกลงมาหนักครับ présω icherung Reviews คุณกูดนะฮะบ,บอกว่าเธอนั้นสนับสนุนรอนเด s a ซานติสแล้วก็บอกว่าเราออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งคองคัสตามที่เราเชื่อฉันคิดว่า Ron เด s a ซานตคือสิ่งที่ฉันเชื่อแต่ก็ยัง,ชอ,งชอบทรัมป์นะและชอบในสิ่งที่เขาทำชอบในวิธีปฏิบัติของเขาแต่ว่าตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วน่าเสียดายนะครับที่เกิดความวุ่นวายตามมาสำหรับโดนัลด์ทรัมนั่นเป็นความคิดของคุณกูดนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงสักนิดหนึ่งนะเป็นนักการเมืองคนที่การอาซาฮัชินสันนะครับเป็นหนึ่งในบรรดานักการเมืองริพับอิกันที่ได้คะแนนรั้งท้ายในการเลือกตั้งครั้งนี้เขาก็ยังไม่หยุดที่จะวิพากษ์วิจารณ์ครามครับเขาบอกว่าคนนั้นไม่ค่อยอยากจะฟังความจริงที่ทำใจยาก เขาบอกผมมั่นใจว่าผมพูดออกไปในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็พูดออกไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่เป็นสุภาพบุรุษนะบอกว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมีความสำคัญเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พูดก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวเขานะครับสำหรับพรรคเดมโมแครตนะฮะ มีการเลือกตั้งคอคัสก็คือเลือกตั้งขั้นต้นแบบหนึ่งในะรัฐไอโอวาเช่นกันนะครับ,รบแต่ว่าเป็นการลงคะแนนทางไปรส์นีย์ผู้ชมต่างจากการที่ต้องไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของชาวริพับลิกันนะครับคาดว่าประธานาธิบดีโจไบ,บเดนจะชนะการเลือกตั้งขั้นต้นข,นนของเดโมแครตการเลือกตั้งครั้งใหญ่ลำดับถัดไปของเดโมแครตก็จะเกิดขึ้นที่รัฐเซาท์โคโลนาในเดือนกุมภาพ,พันธ์นะครับท่ามกลางเสียงวิจารณ์ิการ ว่าสองรัฐแรกก็คือไอโอวาแล้วก็นิวแฮมเชอร์เนี่ยไม่ใหญ่พอแล้วก็ไม่ได้มีความหลากหลายพอสำหรับชาวเดโมแครตที่จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับแต่ก็มีผู้วิพากษ์วิจารณ์นะว่าคิดแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนักนะครับโดยในเรื่องนี้นะฮะผู้ว่าการรัฐไอโอวาแห่งพรรคเดโมแครตนะครับเทอร์รีแบร t นสเตดไม่เห็นด้วยครับ The system that have, The Iowa the that have Hampshire we Caucuses followed New means real people by Priary, Iowa เขาบอกว่าตามระบบที่เรามีผู้คนในรัฐที่จัดคอคาสและในรัฐนิวแฮมเชอร์ที่จัดไพรเมอรีต่างมีสิทธิสะท้อนเสียงของพวกเขาเช่นกันแล้วก็เป็นเสียงที่สำคัญว่าใครจะเป็นผู้นำประเทศคนต่อไปจากนี้หลังจากเอลววาคุณผู้ชมสนามการเลือกตั้งสำหรับชาวรีพบร,ริกันที่น่าจับตามองก็คือรัฐนิวแฮมเชอร์ที่กล่าวไปนะครับ โดยจะมีการเลือกตั้งวันที่23มกราคมนี้ครับค่ะเรียกได้ว่าเข้มข้นตั้งแต่ต้นปีนะคะสำหรับศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้นะคะคุณกาลังรับฟังข่าวสดสายตรงจากวิวเอภาภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะสามารถเข้าไปรับฟังหรือไปอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งนะคะทางเว็บไซต์ w ิวเ a ไท com นะคะติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้น Facebook Instagram X และ YouTube และเรามี s p อ tify ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะแต่อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ใน YouTube แล้วก็ Follow ใน Channel ต่างๆของวิวเอทยได้ทุกช่องทางค่ะ ไปที่เหตุระทึกที่สายการบินโคเรนแอร์นะคะเฉียวชนเข้ากับเครื่องบินของสายการบินคาเทเปซิฟิกที่สนามบินนิวชิโซเซในฮอกไกโดเมื่อวันอังคารนะคะในช่วงที่มีกระแสลมรุนแรงตามการเปิดเผยของโคเรนแอร์นะคะด้านสื่อของญี่ปุ่นรายงานว่าไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะโดยช่วงที่เกิดเหตุก็คือเครื่องบินโคเรนแอร์นะคะเส้นทางจากกรุงโซมีผู้โดยสารและลูกเรือ289ชีวิตบนนั้น แต่ว่าเครื่องบินดิกลำของคาท a ปแอซิฟิกนั้นยังไม่ทราบจำนวนผู้โดยสารที่ชัดเจนในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้นะคะทางโคศกสายการ,รบินนิวชิโตะทางสนามบินนิวชิโตเซเปิดเผยว่าสายการ,รบินได้รับแจ้งเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวในช่วงเย็นวันอังคารและทางสายการ,รบินโคเรนแอร์ก็เปิดเผยว่าเครื่องบินทั้งสองจอดอยู่ใกล้กันและจังหวะที่รถลากที่ช่วยลากเครื่องบินของโคเรนแอร์กลับหลังไปนะคะเกิดลื่นเนื่องจากหิมะบนรันเวย์ก็เลยทําให้ปีกเข้าไปเฉี่ยวชนกันนั่นเองแต่ว่า หลังเกิดเหตุค่ะก็ทาง3บินก็มีการสั่งยกเลิกเที่ยวบินทั้งในประเทศและระหว่างประเทศมากกว่า80เที่ยวเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายเมื่อวัานอังคารนะคะตอนนี้ไปเช,เช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะคุณรัตพลก็ แดงทั้งกระดานกันเลยทีเดียวนะคะดาวโจนส์ขาลบ231.86จุดนะคะที่37,361.12จุด S&P ลบ17.85จุดที่4765.98จุด Nasdaq ลบ28.41จุดที่14,944.35จุดราคาทองคำลบ0.97%นะคะที่2,031ดอลลาร์กับปิด80เซนต์ต่อออนซ์ส่วนค่าเงินบาทค่ะ1ดอลลาร์แลกได้35บาทก,กับอีก40สตางค์ค่ะ ครับมาที่เรื่องราวที่เป็นประเด็นฮอตทั่วโลกเลยนะครับก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ําทางเศรษฐกิจคุณผู้ชมประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงที่การประชุม World Economic Forum ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยหน่วยงานที่มาเปิดเผยสถิติจากการศึกษานี่ก็คือองค์กร Oxfam นั่นเองนะครับที่การประชุม World Economic Forum ปี2024นะครับที่ดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้น ตอนนี้เนี่ยมีผลการศึกษาล่าสุดของอ x อกซฟที่ประกาศออกมาครับเตือนครับว่าความเหลื่อมล้ําที่ขยายวงมากขึ้นนะครับโดยบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกที่ร่ํารวยขึ้นเนี่ยยิ่งหนุนให้อภิมหาเศรษฐีของโลกเนี่ยร่ำรวยขึ้นแท่นเศรษฐีหลักล,ล้านล้านดอลลาร์ภายใน10ปีจากนี้ด้วยนะครับ mm hmm. นาบิลอเมดจาก o x f กซฟอเมริกาเปิดเผยนะครับว่าบุคคลร่ํารวยที่สุดในโลก5คนนั้นมีความมั่งคั่ง พุ่งสูงกว่าเท่าตัวในช่วง10ปีนี้นะครับระหว่างที่ผู้คนเกือบ5,000ล้านคนต้องยากจนลงซึ่งหากความเหลื่อมล้ำยังคงระดับนี้ต่อไปโลกจะได้เห็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินเกิน1 000, 000, 000ล้านล้านดอลลาร์รายแรกของโลกในทศวรรษนี้ขณะที่ต้องใช้เวลาอีก200ปีเพื่อหาความยุติความยากจนทั่วโลกได้นะครับรายงานของออกซฟยังระบุด้วยว่า เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความเหลื่อมล้ำที่ขยายวงกว้างขึ้นหลังจากภาวะการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสเกิดสงครามเกิดวิกฤตค่าของชีพและภาวะโลคร้อนซึ่งแต่ละวิกฤตได้นำไปสู่ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นนะโดยกลุ่มที่ร่ำรวยสุดขีดนั้นใช้อำนาจที่ตนมีในการเพิ่มความมั่งคั่งของตนเองแม้ว่าจะพยายามแก้ต่างว่าบริษัทนั้นได้สร้างรายได้ให้กับผู้คนก็ตามนะครับ ทั้งนี้เวที w r l d e o o n o m i c f o r u มปี2024ถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศของสงครามยูเครนและในตะวันออกกลางนะครับและการประชุมนี้จะหาหรือถึงประเด็นเศรษฐกิจที่สำคัญทั้งภาระหนี้สินโลกอัตราดอกเบีย้ยที่สูงขึ้นประกอบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆทั่วโลกรวมทั้งความคืด คืบคลานเข้ามาของระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ออีกด้วยครับก็เป็นการพูดคุยกันหลายประเด็นนะคะแต่ว่าก็เป็นตัวชี้วัดนะว่าภาวะ รวยกระจุกจนกระจายเนี่ยก็เป็นภัยที่เกิดขึ้นในสังคมโลก um ปัจจุบันนี้ขาดทุนเลยทีเดียวใช่ค,ค่ะล้ะค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยรู้สึกว่าจะหมุนแกนกลางก็คือ Taylor Swift <c oughs> นะคุณสุทธพน์ <c oughs> เพราะว่าบรรดาเหล่าส w i ฟตี้นะคะที่เป็นชื่อเรียกของบรรดาแฟนๆของ Taylor Swift นะคะศิลปินและนะักแต่งเพลงหญิงชื่อดังระดับโลกเนี่ยปรากฏว่าเป็นตัวขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวในยุโรปในช่วงที่แฟนๆศิลปินดังจากคอนเสิร์ตเวิลด์ท ถึงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วโดยข้อมูลนี้มาจากบริษัทรับจองทริปท่องเที่ยวสเปน eDreams ค่ะซึ่งเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเมื่อวันอังคารนะคะบอกว่าความต้องการตั๋วเครื่องบินไปสต็อกโฮมเมื่อ17-19พฤษภาคมปีทีแ่แล้วเพิ่มขึ้น6เท่าตัวจากช่วงเดียวกันของปี2022ค่ะขณะที่ความต้องการตั๋วเครื่องบินของ ที่เดินทางมาวอร์ซอเอเดนบราลิเวอร์พูลแล้วก็ที่ปารีสนะคะในวันที่จัดคอนเสิร์ตของ Taylor Swift เนี่ยพุ่งสูงขึ้นในระดับ339% 176% 133%และ108%ตามลำดับนะคะและยังบอกได้ว่าความต้องการตั๋วเครื่องบินข้ามมาหาสมุทรแอตแลนติกได้เพิ่มขึ้นในระดับสูงสุดคาดว่าน่าจะมาจาก s w i f t i e ชาวอเมริกันที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาชมคอนเสิร์ตของ Swift ในยุโรปโดย5เมืองที่มีระดับการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็คือ ซูริกลียงมิลานอัมสเตอร์ดัมเวีนนาและมาดริดนะคะแล้วก็รูปแบบของอิทธิพลจาก Taylor Swift ทั้งในแวดวง ดนตรี ry, แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจในฝั่งฝั่งยุโรปเนี่ยเกิดขึ้นเป็นปรากฏการ์ที่ดูจะคล้ายๆกันอย่างที่เกิดขึ้นในสหรัฐเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะคะน่าติดตามว่าเธอเนี่ยจะผลักดันเศรษฐกิจในพื้นที่ไหนในโลกได้อีกมากน้อยแค่ไหน <c oughs> นะคะคุณกำลังรับฟังข่าว,ส,วสดสายตรงจากวิวเอพาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจรออย,อยู่ค่ะ Boys Washington ไปที่เรื่องราวของสุขภาพบ้างนะคะปัจจุบันผู้สูงอายุในยุโรปเ,เริ่มมีจำนวนมากกว่าคนหนุ่มสาวซะแล้วทำให้ทางองค์การอนามัยโลกนะคะออกคำเตือนว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะหันมาใช้ชีวิตแบบถูกสุขลักษณะกันมากขึ้นและยังคาดการด้วยนะคะว่าประเทศต่างๆอาจจะได้รับแรงกดดันมากขึ้นจากปัญหาเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื้อรังถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นค่ะซึ่งคุณธัญพรสุนทรวงศ์มิรแรงานของ a อเกี่ยวกับเรื่องนี้มาถ่ายทอดเสนอค่ะ รายงานฉบับใหม่จากองค์การอนามัยโลกพยายามรณรงค์ให้ชาวยุโรปใช้ชีวิตแบบถูกสุขลนะักษณะโดยแนะนำให้รับประทานอาหารที่ทำจากผลิตภัณฑ์ที่สดใหม่โดยไม่ต้องเติมน้ำตาลไขมันและเกลืออีกทั้งยังแนะนำให้ออกกำลังกายเพื่อป้องกันอาการเจ็บป่วยเรื้อรังที่เกิดจากการเป็นโรคอ้วนอีกด้วยค่ะองค์การอนามัยโลกระบุถึงต้นตอของปัญหาสุขภาพที่ย่แย่ในหมู่คนชรา ซึ่งก็คือการขาดการออกกำลังกายและการบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเกินไปนั่นเองนะคะข้อมูลสถิติจากสหประชาชาติชี้ให้เห็นว่าผู้สูงวัยในยุโรปที่เข้าสู่วัยเกษียณโดยมีอายุเฉลี่ยประมาณ65ปีก็จะมีจำนวนแสงหน้าผู้ที่มีอายุ15ปีแล้วและมีคำเตือนว่าประชากรสูงอายุที่มีจำนวนมากขึ้นนั้นจะต้องเผชิญกับปัญหาทางสังคมการเงินและสุขภาพ ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกรณรงค์ให้ประเทศต่างๆให้ความสำคัญกับการเป็นผู้สูงวัยที่มีสุขภาพดีโดยชี้ว่าการที่อายุมากขึ้นนั้นไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับโครคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่นมะเรง็งเบาหวานและภาวะสมองเสื่อมหากมีการเตรียมรากฐานสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนค่ะรายงานของ OECD ที่เผยแพร่ไปเมื่อต้นปีนี้ แสดงให้เห็นถึงจำนวนเงินที่ยุโรปต้องสูญเสียไปในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการไม่ออกกำลังกายและมีการคาดการว่าอาจสามารถประหยัดเงินได้ปีละ80,00ล้านยูโรหากผู้คนออกกำลังกายกันมากขึ้นและปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกในเรื่องของระดับการออกกำลังกายและนี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการลงทุนในการออกกำลังกายและใช้ชีวิตอย่างถูกสุขลักษณะจะช่วยประหยัดค่าหมอค่ายาได้ค่ะ ตามรายงานขององค์การอนามัยโลกในยุโรปแนะนำให้ผู้สูงวัยสุขภาพดีที่มีอายุ65ปีขึ้นไปออกกำลังกายแบบแอโรบิกระดับปานกลางเป็นเวลาอย่างน้อย2ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์หรืออาจจะเป็นการเดินเร็วก็ได้นะคะส่วนผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงกว่าควรออกกำลังกายแบบหนักๆเป็นเวลา75นาทีต่อสัปดาห์เช่นว่ายน้ำหรือวิ่งจ็อกกิ้งค่ะขณะเดียวกันร,รายงานยังชี้ด้วยว่า เป็นเรื่องที่จําเป็นอย่างยิ่งที่ผู้สูงอายุจะต้องออกกําลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างน้อยสัปดาห์ละสองวันเพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้นและป้องกันการหกลม้มและสําหรับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรงังควรออกกําลังกายให้มากที่สุดเท่าที่จะทําได้ค่ะองค์การอนามัยโลกเผยว่า90%ซ์ของการเสียชีวิตในโยุโรปเกิดจากอาการเจ็บป่วยที่ไม่ใช่โรคติดต่อนอกจากนี้ราว85%เรของผู้พิการก็เกิดจากสาเหตุเดียวกัน สำหรับปัจจัยเสี่ยงของโรคที่ไม่ติดต่อน,นี้ได้แก่การไม่ออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์ดังนั้นหากสามารถรณรงค์ให้ประเทศต่างๆส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพและลดระยะเวลาที่ต้องทนทุกข์อยู่กับความทุพพลภาพเนื่องจากอาการเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อก็จะช่วยให้ผู้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามแม้จะมีการส่งเสริมให้มีการควบคุมดูแลสุขภาพของตนเองแต่องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าจำเป็นต้องมีนโยบายของรัฐบาลเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมนี้ค่ะธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณธัญ,ญพรค่ะมาส่งท้ายวันนี้ด้วยงานประกาศรางวัลเอมี่นะคะก็คึกคักขนาดไหนคะคุณรัฐพลคึกคักนะครับโดยซีรีส์นะครับที่ได้รับรางวัลเอมี่ สองเรื่องใหญ่ก็คือ Succession แล้วก็ The b e บ r นั้นได้รางวัลใหญ่ในเวทีการประกาศรางวัลเอมี่ครั้งที่75นะครับโดยการประกาศเอมี่จัดขึ้นที่ Peacock Theater ใน LA นะครับเมื่อคืนวันที่15มกราคมหลังจากที่ถูกเลื่อนมาถึง4เดือนเพราะว่ามีการหยุดงานประท้วงนะครับ Succession นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวผ่านช่อง HBO เล่าถึงการแย่งชิงอำนาจแนนาาจากธุรกิจของสื่อ คว้ารางวัล6รางวัลที่งานนี้นะครับรวมทั้งซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยมรางวัลน,นำหญิงดราม่ายอดเยี่ยมจากซาร่าสนุกดานำชายดราม่ายอดเยี่ยมจากเคเรนคาลกินซึ่งก็คือน้องชายของแมคคลีคาวกินโฮมอโลนนั่นเองนะฮะและยังได้รับรางวัลดาราสมทบชายนะฮะสายดราม่าจากแมทธิวแม็กแฟรเดนด้วยนะครับส่วนเดอะแบร์นะฮะซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รางวัลใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ครอบครัวแล้วก็ร้านอาหารที่ชีวิตต้องสู้นะครับจากช่อง FX คว้าไปถึง10รางวัลน,นะครับจากการฉายเพียงซีซั่นเดียวนะครับรวมทั้งรางวัลซีรีส์แนวตลกยอดเยี่ยมนอกจากนั้นยังได้จากดารานำเจอร์มี่อัลเลนอีกด้วยนะครับขณะที่ควินตันบรันสตันนะครับ สร้างปรติศาสตร์เป็นสตรีผิวดำคนแรกในรอบกว่า40ปีที่คว้ารางวัลดารานำหญิงแนวตลกยอดเยี่ยมจากซีรีส์ Abbott Elementary ที่ออกฉายทาง ABC นะครับที่คือฮาไม่แพ้ก,กันก็คือดารานำชายและหญิงเชื้อสายเอเชียจากซีรีส์สั้น Beef ที่คว้ารางวัลดารานำแนวซีรีส์สั้นทั้งคู่จาก Stephen น,นแล n และ Ali Wong ทั้งคู่เชื